สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลหนึ่งหกแปดนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสี่กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับผมและสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจนะครับผมถูกใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมท่านใดสะดวกติดต่อในช่องทางไหนก็สามารถใช้ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ อีกอย่างนะครับผมเบอร์โทรเบอร์นี้ก็สามารถเพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มาก็ได้นะครับผมจะเป็น ไลน์ ส่วนตัวของผมเองนะครับท่านใดเพิ่มเพื่อนเข้ามาแล้วก็อย่าลืมส่งสติ๊กเกอร์หรือว่าพิมพ์ข้อความองค์พระที่พี่ๆสนใจเข้ามากันด้วยนะครับผมและสำหรับกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจก่อนเป็นอันดับแรกนะครับผมถูกใจองค์ไหนนะครับผมจดหมายเลของค์นั้นไว้นะครับแล้วก็นะครับผมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอที่พี่ๆกำลังรับชมกันอยู่นี้นะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมพี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็แจ้งว่านะครับผมสนใจนะครับผมเช่าบูชานะครับพระเครื่องนะครับผมหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน อี พี ไหนนะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมเราก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้เลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งนะครับผมจะเป็นนะครับผมนี่นะครับ พระสมเด็จนะครับผมพุทธคจารย์โตนะครับผมพรหมรังสีนะครับผมนี่นะครับวัดใหม่อมันตรสนะครับผมบางขุนพรหมนะครับปีพศนะครับผมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับผมนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม องค์นี้นะครับผมผมได้มาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับผมออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมพระสมเด็จนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสนะครับผมรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จวัดใหม่อมตรสนะครับ นี่นะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบ ลองดูลองชมให้ถูกใจนะครับผม ถ้าได้ถูกใจหมายเลขไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับผม อันนี้นะครับผมก็จะเป็นรายการนะครับผมหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผม นี่นะครับ ราคาแบ่งปัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สองแล้วนะครับ นี่นะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่สองนี่จะเป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเจ็ดชั้นหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆแบบนี้เลยนะครับ ถ้าได้สนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผิวเดิมๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมถ้าได้สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ พระสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมรายการหมายเลขที่สองนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขสามแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดหลังหนังสือนะครับผมเห็นไหมครับ เป็นเนื้อเปียกทองนะครับพี่ๆมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดหมายเลขที่สามนะครับ รายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สามนี้นะครับผมหลวงพ่อทวดหลังหนังสือเนื้อเปียกทองนะครับ นี่นะครับผมสวยงดงามนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่สามนะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผมหลังหนังสือนะครับพิมพ์ทอใหญ่หลังหนังสือนะครับพี่ๆเนื้อเปียกทองนะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้ราคาแบ่งปันหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่เช่าบูชาไปนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกับกล่องแบบนี้เลยนะครับพี่ๆที่ผมได้มาจากเจ้าของเดิมเลยนะครับ ผมได้มาสภาพไหนก็แบ่งปันให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับผมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเช่ารายการไหนไปก็ได้รับพระรายการนั้นอย่างแน่นอนนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สี่แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สี่นี้นะครับอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ เป็นปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนี่ยนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในทางช่อง YouTube นะครับ ในราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาเสน่ห์นะครับ เนื้อผงใบลานแบบนี้เลยนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับพี่ๆในการประกวดในการประกวดเลยนะครับ องค์นี้ผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรเลยนะครับผมจากเจ้าของเดิมนะครับ ถ้าใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ สี่แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผมแล้วก็จะนำใบประกาศนียบัตรนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม และนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผม เป็นพิมพ์มหาเสน่ห์นะครับผมวัดประตูฉิมพลีจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับเป็นประเภทนะครับผมเนื้อผงใบลานะครับผมรายการที่หนึ่งสามหกนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆหมายเลขห้านะครับแต่ขออนุญาตจัดหมายเลขสักครู่นะครับผม รายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่มหาศิลานะครับที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุมงคลหกสิบสี่ปีนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมออกที่วัดบ้านธาตุประทับนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผมรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับองค์นี้จะพิเศษเลยนะครับพี่ๆต่อโค้ดเก้ารอบบนด้านบนนี้เลยนะครับแล้วก็มีรอยจานเดิมๆด้วยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการนี้นะครับผมนี่นะครับเหรียญหลวงปู่มหาศิลารุ่นแรกนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม ท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับวัดบ้านธาตุประทับจังหวัดร้อยเอ็ดพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับผม ฉลองอายุนะครับผมหกสิบสี่ปีนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถูกใจอย่างไรก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับผมอย่าลืมแจ้งเป็นหมายเลขแล้วก็ตามท้ายด้วย อี พี กันด้วยนะครับพี่ๆรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่หกนะครับผมวันนี้จะเป็นหลวงพ่อทานะครับผมนี่นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขหกนะครับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นที่สองนะครับ นี่นะครับผมห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม รายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่ หก แล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นที่สองนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมหมายเลขเจ็ดนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับผมนะครับเป็นเหรียญนาคปกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เหรียญฉลองอายุครบแปดรอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมนะครับมีต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับผม ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมอายุวัฒนมงคลแปดสิบปีนะครับหรือว่าเหรียญเหนือดวงรุ่นสองนั่นเองนะครับผมนะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับผม รายการนี้ผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อนะครับผมนวะโลหะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมผิวสวยมากนะครับผมเนี่ยนะครับผิวออกรุ้งๆเลยนะครับผมนะครับรายการนี้นะครับผมหมายเลขที่ แปดนะครับผมองค์นี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับ ให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผม สิริจันโทรุ่นที่สองนะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นสองนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับต่อโค้ดหมายเลขสี่หกหนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับวัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่นะครับผม พระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับ ผิวออกลุ้งเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมสวยมากนะครับผม ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่แปดนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมเป็นรายการที่เก้านะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นที่สองเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ แต่อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม รายการนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เก้านี้นะครับผม เหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมรุ่นเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับ ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขเก้านี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมสิริจันโทนะครับผมเป็นเหรียญเหนือดวงรุ่นสองนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขนะครับผมสามเก้าสี่นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ลงกล้องให้ดูกันชัดๆเลยนะครับผมสามเก้าสี่นะครับ ผิวสวยเดิมเลยนะครับผมรายการนี้เป็นหมายเลขที่ เก้า แล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผมปีสองห้าหกเจ็ดนะครับผมแต่จะเป็นคนละเนื้อกับองค์ก่อนหน้านี้นะครับ อายุแปดสิบปีนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมรุ่นเหนือดวงรุ่นที่สองนะครับปีพศที่จัดสร้างก็เป็นปีพศสองห้าหกเจ็ดหรือว่าปีนี้นั่นเองนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขสิบนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับผมเนื้อหามวลสารเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ อยู่ในเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับ ผิวจะเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพระที่ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่สิบนี้นะครับผม พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอให้บูชาเลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับหมายเลขที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตายันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับนี่นะครับผมผิวองค์พระก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับผม รายการนี้นะครับผมองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมพิมพ์ยันดวงเล็กนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยเดิมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม เป็นหมายเลขที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บองค์พระสักครู่นะครับผม รายการถัดมาครับ ครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมรายการนี้จะเป็นพระปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ ปลุกเสกสามไตรมาสนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้พร้อมกับกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสองนะครับผมพระปิดตานะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับสักครู่นะครับผมพอดีว่ากล้องเลื่อนนะครับนี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่สิบสองนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเป็นพิมพ์ปลดหนี้นะครับพี่ๆหลังยันนะนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมปลดหนี้หลังยันนะหลวงปู่โต๊ะนะครับ งดงามแบบนี้นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสองแล้วนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ นี่นะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบสามแล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้หลังยันนะเหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้จะเป็นคนละเนื้อกันนะครับ รายการหมายเลขที่สิบสามองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผม สวยสดงดงามมากๆนะครับผมลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทนะครับพี่ๆเวลาลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่องค์พระจริงๆนี่สวยมากนะครับพี่ๆพี่ๆต้องมาดูด้วยองค์ด้วยตาเปล่าเลยนะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับผมสำหรับองค์จริงๆนะครับ นี่นะครับผมสีผิวองค์จริงๆจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับท่านใดที่ถูกใจนะครับผมก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่สิบสี่แล้วนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับผม รายการนี้นะครับผมหมายเลขนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมเห็นไหมครับสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับผม ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม เป็นหลวงพ่อแดงนะครับผมเนื้อทองแดงนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามนะครับผมอายุแปดสิบสองปีนะครับ ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม สวยงดงามแบบนี้นะครับผมเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเหรียญสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ พร้อมเลี่ยมเก็บผิวไว้แบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่ สิบสี่แล้วนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นรายการที่สิบห้านะครับผมวันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดรุ่นแรกนะครับผม พิมพ์เสียนโตนะครับรายการหมายเลขที่สิบห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับเหรียญหลวงพ่อทวดเสียนโตรุ่นแรกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับผมเป็นรุ่นแรกเลยนะครับผมนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นท่านที่ปลุกเสกนะครับผมก็คืออาจารย์ทิมนะครับหรือว่าพระครูวิสัยโสพลนะครับผม วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผม ถ้าได้ถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับผมจะเป็นหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับผมรุ่นประวัติศาสตร์นะครับผมกรมตำรวจแปดสิบปีนะครับ รายการหมายเลขที่สิบหกองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับผม หลวงพ่อโสธรนะครับผมนี่นะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับผมเพราะว่าผมลงกล้องให้พี่ๆนะครับผม ได้ดูได้ชมกันแล้วนะครับอยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ถูกใจที่ชอบใจนะครับผม ไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ องค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม ใต้ฐานเดี๋ยวผมจะลองพยายามลงกล้องให้ดูนะครับ อาจจะลงได้ให้ดูไม่ค่อยได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ แต่ใต้ฐานนะครับผมเป็นต่อโค้ดหมายเลขนะครับนี่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากลงไม่ได้นะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่จะเป็นต่อโค้ดหมายเลข run number นะครับผมราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นพระปิดตานะครับพิมพ์ขนกข้างนะครับผมนะครับองค์นี้นะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเจ็ดองค์นี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ องค์นี้นะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ เป็นพิมพ์กนกข้างนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผม ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับ ถ้าในถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ งดงามตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบเจ็ดนี้นะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบแปดนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระปิดตาพังพการนะครับเหรียญปิดตาพังพการรุ่นแรกนะครับผมเนี่ยนะครับ มหาอุดคงกระพันชาตรีนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมพศสองพัน ห้าร้อยสามสิบนะครับผมนะครับพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับเหรียญปิดตาพังพการนะครับผมรุ่นแรกนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับในราคานะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับ หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาพังพการนะครับผม นี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมผมได้รับมาพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นนะครับผมองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ สวยเดิมแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมเหรียญ พระปิดตาพังพกานะครับผมพร้อมกล่องเดิมนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นหลวงปู่ศุขนะครับผมพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ องค์นี้นะครับผมได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดมาเลยนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผม รายการหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับผมพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผม รายการหมายเลขที่สิบเก้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันเลยนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับ เหรียญพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ มีรอยจานเดิมๆด้วยนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้นะครับ ผิวเดิมๆนะครับผมรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับผม หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผม และนี่ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับผมของหลวงปู่ศุขนะครับผมเป็นพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับเป็นประเภทเหรียญหล่อยอดนิยมนะครับผมรายการที่หนึ่งแปดนะครับเป็นองค์พระที่ได้รับรางวัลที่หนึ่งนะครับผมในงานประกวดในการประกวดแบบนี้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผม หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับรายการนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อผงใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมลองดูผิวกันนะครับ นี่นะครับผมฝั่งตะกรุดนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆลองดูผิวกันนะครับนี่นะครับ งดงามนะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันสุกิติมานะครับผมหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับนี่นะครับผมเนื้อปริ้นๆแบบนี้เลยนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผม หกร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ ยี่สิบ นี้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์หลังยันนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคา แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผม แปดร้อย บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับ รายการหมายเลขที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นหลังยันนะครับผม หลวงพ่อแก้วจะมีหลายหลังนะครับผมจะมีหลังแบบหลังยันนะครับผมนี่นะครับแต่องค์นี้จะเป็นหลังยันนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าได้สนใจจริงๆก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผม รายการถัดมาครับผมจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่หมุนอายุหนึ่งร้อยห้าปีนะครับผม วัดบ้านจานนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการหมายเลขที่ยี่สิบสององค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่หมุนที่ตาสีโรนะครับ หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเนี่ยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้พิจารณาได้ดูได้ชมกันนะครับผม นี่นะครับผมวัดบ้านจานนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผม ราคาแบ่งปันนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมอันนี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อเอ่อ เขาเรียกว่าเนื้อก้นครกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตานะครับผมเนื้อก้นครกหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์ปลดหนี้นะครับหลังยันนะนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่สิบสามนะครับ นี่นะครับผมท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมอยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ถูกใจนะครับ ราคาแบ่งปันหกร้อยบาทนะครับผมเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสี่นี้นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาตการามปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้านะครับผมรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาตการามนะครับผม องค์นี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมนี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเป็นที่ระลึกนะครับผมในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ นี่นะครับผม ลงกล้องให้ดูกันอย่างชัดๆเลยนะครับผมเพื่อให้พี่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เหรียญถือว่าสวยเก่าเดิมนะครับผมองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมนี่นะครับรายการหมายเลขที่ยี่สิบห้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผม นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม ผิวเดิมๆครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม เจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้านี้นะครับผม นี่นะครับอันนี้จะเป็นรายการสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับพี่ๆก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่สนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับผมพระเครื่องรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับผมก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆก็ฝากพี่ๆไว้นะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งพระให้ตรงตามในคลิปวิดีโอที่พี่ๆรับชมอยู่นี้กันอย่างแน่นอนนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกราบผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ